สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lovetaurant นะคะ และวันนี้ค่ะ Lovetaurant ขอต้อนรับสาวสวยสวยมากๆนะคะ <laughs> น้องเอ๋ย
น้องเอ๋ยเอ๋ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> น้องแอฟค่ะสวัสดีค่ะ
Morning falls like rain.
ตายแล้วติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่ตอนนี้ไม่มีใครเรียกแอฟแล้วเรียกน้องเอ๋ย
เออ เรียกแต่เอ๋ยใช่ไหม แล้วบอกว่าบทนี่คือแต่ละบทที่ได้รับเล่นเนี่ยก็จะเป็นแบบสาวแบบเรียบร้อย เจ้าน้ำตา
เจ้าน้ำตา
ร้องไห้เก่งมาก แสดงว่าตอนเด็กๆอะขี้แง
คือชีวิตจริงไม่เลยนะคะหรือว่าเรามาปล่อยในละครหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าชีวิตจริงนะแบบโอเคเฉยๆเพราะเราเจออะไรแบบว่า
จริงเหรอ <laughs> เออเออ
หนักๆมาแล้วเยอะแยะ
ก็จะไม่ค่อยอะไร
ไม่ค่อยร้องค่ะชีวิตจริงไม่ร้องเลย
แต่พอในละครร้องเต็มเหนียวเลย
ก็มันจำเป็นนะ <laughs> จริงๆก็ไม่อยากแต่บางทีแบบผู้กำกับเขาอยากให้ได้แบบ
<laughs> อืม เออ
เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างเอ่ย
ก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่สองเรื่องนะคะเรื่องพระจันทร์สีรุ้งกับน้ำตาลไหมค่ะแล้วก็ยังมีภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อืม อ๋อยังไม่ปิด
ยังไม่เสร็จค่ะค่ะ
ยังไม่เสร็จแล้วเมื่อไหร่จะได้ดูอ่ะ
ก็ นั่นสิคะแอฟก็รออยู่เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> มีแต่คนว่ารอดูอยู่แอฟก็รอด้วยเหมือนกัน
อืมรอดู เพราะว่าภาคที่แล้วพี่ผมไปดู
อ่าค่ะ
อืมติดตามก็เลยอยากจะรอดูว่าเป็นยังไงบ้างภาคต่ออย่างนี้
แต่ก็น่าจะได้ดูภายในปีนี้ค่ะ
อดทนรอนิดนึงนะคะ แต่วันนี้มาเยี่ยมบ้าน Lovetaurant นะคะ ก็จะทำสลัดจะได้ไม่อ้วน
ค่ะดีค่ะ
นี่แล้วก็ไก่ทอด แต่ไก่ทอดอาจจะอ้วนเล็กน้อย <laughs> แล้วก็เป็นจะเป็นสลัดกุ้งนะคะทำง่ายมากๆ
อืมไม่เป็นไรแค่นี้
ปกติทำกับข้าวหรือเปล่าที่บ้าน
ไม่เลยค่ะ
เลิศมาก
<laughs> วันนี้ดีใจที่มาถึงแล้วพี่อ๋อมบอกว่าเป็นสลัดค่ะดูแบบว่าดูง่ายหน่อย
<laughs> ดูง่ายดู soft หั่นหั่นอะไรอย่างนี้
ก็ได้ค่ะบอกมา
<laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวให้ช่วยดีกว่า น้องแอมเข้าวงการมาได้ไงอะคะจริงๆแล้ว
จริงๆเริ่มจากถ่ายหนังสือค่ะ
เนาะ
ถ่ายหนังสือให้ป้าชาลีที่พลอยกันเพชร
อืมอืม
เรื่องปกอันนั้นก็ครั้งแรกเลยอยู่ประมาณตอนนั้นยังมสี่อะค่ะ
โอ้เด็ก
ค่ะ
อืม
ทำแล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีงานโฆษณาเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆ
อืม มาเรื่อยๆ อันนี้เสิร์ฟน้องแอมนะคะ ถ้าเกิดหิวก็ ไวตามิลนะคะเป็น
อ่าได้เลยค่ะ
อินแบล็คธัญพืชสีดำ พี่อ๋อมดื่มแบบขวด ทูโก น้ำตาลน้อย อันนี้ แล้วจริงๆน้องแอฟแบบตอนแรกอ่ะเด็กๆมีความฝันอยากจะเป็นอะไร
โอ้โหมันก็เรื่อยๆค่ะตามวัย
แอร์โฮสเตส
ไม่เคยนะ
ไม่เคยใช่ไหม
แต่ ถ้าก่อนหน้านั้นก็อยากเป็นคุณหมอเพราะเราก็แบบตอนเด็กๆก็ เด็กเรียนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า
อืมอืมอืม
โอเคถ้าเด็กตั้งใจเรียนโตขึ้นจะเป็นอะไรก็น่าจะเป็นคุณหมอ
คุณหมอ
ค่ะพอโตขึ้นมาก็อยากเป็นสถาปนิกแบบคุณพ่อ
อืมอืมแต่ก็ไม่ได้เรียนมาทางนั้นนี่
อะไรอย่างเงี้ย ใช่สรุปจบนิเทศ
<laughs> งง
ค่ะ
เป็นเรื่องทำไมเรื่องนิเทศนะคะตอนนั้น
ตอนนั้น หลักๆเลยต้องยอมรับว่าตอนเด็กๆเนี่ยยังไม่ได้มีความ รู้อะไรมากนักว่าจริงๆแล้วแบบเรียนนิเทศแล้วไปทำอะไรอะไรเงี้ยแต่มีความมุ่งมั่นว่ายังไงก็ได้ขออยู่จุฬา
อืม เท่านั้นเพราะว่า ชอบสถาบันนี้
เพราะว่า เอ่อคุณแม่อยู่แล้วก็แบบคือที่บ้านจะสนิทกับบ้านคุณยายเนี่ยค่ะก็เป็นสาวๆหมดเลยพี่น้องคุณแม่หกคน
ก็จบจุฬาหมดเลยอ๋อ
ค่ะก็เลยแบบว่าอินน่ะเด็กๆก็อินแล้วก็แบบว่าโอเคโตขึ้นยังไงเราต้องแบบตั้งใจเรียนนะต้องเข้าจุฬาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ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  อืมอืม
คือจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวจริงสถาบันไหนก็ดีเหมือนกันหมดแต่ว่าคือเราก็อินอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ๋อ แล้วน้องแอฟอยากจะทำอะไรในวงการบันเทิงอีกไหมคะ
อยากมีรายการแบบพี่อ๋อม
นอกจาก จริงเหรอ <laughs> รายการอะไร
ก็อยากมีรายการนะ ก็ ยังไม่เคยคิดขนาดนั้นนะคะแต่ก็คิดว่าคือถ้ามองในวงการบันเทิงแล้วจะทำละครก็ดูเป็นแบบ ยากเนาะเหนื่อยแล้วก็แบบ
อืม แต่เราว่าน้องแอฟทำได้นะ
อืม อืม
แต่มันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่ามันต้องรอจังหวะดีๆเมิงเนาะ
ค่ะแต่ก็คงไม่ไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะเพราะช่วงนี้ก็คง
เรา
แค่เล่นละครก็อยากทำให้ดีก่อน
ไม่มีเวลาแล้วขอคิวยากมากๆ <laughs> เพราะว่าไม่ว่างเลย
โอ้ยอยากมาให้ตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่า
ถ่ายละครตลอด
ใช่ค่ะคือมันสอ่งเรื่องตลอด
ใช แล้วละครของน้องแอฟคือถ่ายไปปุ๊บออกเลย
ก็ส่วนใหญ่จะ
ถ่ายไปออกไป
แต่ก็ได้ประมาณสักครึ่งเรื่องแล้วถึงจะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เดี๋ยวพี่ผมใส่เวตามิลลงไปปั่นด้วย ปกติเขาจะใช้นมกัน สลัดเราทำทานกันสองคนเนาะเยอะไปไหมอะ <laughs> ได้ข่าวว่าปีที่ผ่านมาแบบว่า เขาบอกว่าน้องแอฟเนี่ยทำเงิน ได้ตั้งเจ็ดสิบล้าน
โอ้โห
โอ้
เจ็ดสิบล้านแล้วไม่ต้องวิ่งละครสองเรื่องแล้วตอนนี้
<laughs> ขอยืมตังค์หน่อย <laughs> ขอยืมเจ็ดบาท
อืม ไม่ละค่ะบางทีแบบ
<laughs> ใช่
พี่ๆนักข่าวก็เขียนแซวกันไปอะค่ะ
อืมปรากฏถ้าเกิดเจ็ดสิบล้านนี่โดนภาษีตายเลยนะเนี่ยเออแย่นะ
เออเอออย่านะอย่านะ
แย่นะ แย่เลยอันนั้น น้องแอมมีพี่น้องกี่คนคะเนี่ย
มีน้องสาวค่ะ
แต่น้องสาวอยู่เมืองนอกใช่ไหม
ใช่แล้ว นี่ก็เพิ่งเพิ่งมาแล้วก็เพิ่งกลับไปอาทิตย์ที่แล้วเอง
อืมน้องสาวไม่เข้าวงการเหมือนพี่
ไม่ละค่ะเขาไม่ชอบ
เขาไม่ชอบ แล้วคุณพ่อห่วงไหมคะน้องแอฟเนี่ย
ไม่ห่วงค่ะเป็นห่วงมากกว่า
เพราะว่ามีคุณพ่อมีลูกสาวสวยอะไรอย่างงี้ไง
อืมไม่ใช่หรอก
คุณพ่อก็หล่อด้วยนี
เอ๋เหมือนคุณพ่อพี่อ๋อม่แหละ
โอ้โห คุณพ่อแบบเซอร์ เซอร์มาก คุณพ่อหล่อคุณพ่อก็ต้องห่วงมีลูกสาวสวยเวลาเข้าวงการคือจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ห้ามไหมคะ
เอ่อช่วงแรกไม่ได้ห้ามแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะ
ไม่ได้สนับสนุนมากใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนกับเอ่อช่วงแรกเขาให้เล่นเพราะว่าโอเคเนี่ยเห็นเป็นป้าต้นแล้วก็
อืม
เป็นช่วงเพิ่งอ๋อเล่นเรื่องแรกยังเรียนไม่จบด้วยแต่ก็คือ
ตอนนั้นยังเรียนจุฬาอยู่
ใช่ค่ะก็ถ้าลูกจะมีโอกาสที่ดีได้ประสบการณ์แปลกใหม่ก็โอเคแต่ตอนนั้นก็สัญญาว่าเรียนจบแล้วเนี่ยจะให้เล่นสักปีสองปีหาประสบการณ์เนี่ยเขาก็
ก็โอเค อ๋อ เราค่อยไปเรียนต่อ
ค่ะเพราะเขาก็เข้าใจว่าโอกาสตรงนี้มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้อะไรเงี้ย
อืม ปรากฏว่า <laughs> ยาว
ก็ สัญญาไว้ก็เลื่อนมาเรื่อยๆจนตอนนี้แบบ
ยาวเลย
เพราะว่าเลิกเลิกถามแล้วว่าตกลงลูกจะไปเรียนต่อไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ยังติดอยู่ยังไม่ได้ทำให้ค่ะ
ติดใจ อืมอืม เรียนในนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
เนอะไม่ต้องไปเรียนเมืองนอกหรอก
ก็ยังดูเออเห็นพี่อ๋อมก็เรียนอะไรเงี้ยก็
ใช่ เรียนที่
อนาคตถ้าอยากก็อยากเรียน
ที่เนี้ยแหละจะได้รับงานได้ด้วย
ค่ะ
<laughs> งกงก น้องแอฟบอกค่ะ
ไม่กล้าทิ้งไม่กล้าทิ้ง
น้องแอฟบอกค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ช่วยกันทำแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปทานกันดูท่าทางน้องแอมหิว <laughs> โอเคนะคะ
เริ่มได้กลิ่น
เริ่มได้กลิ่นแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons.